สรุปผลการดำเนินงานสกร.อำเภอรัษฎา ประจำเดือนมกราคม 2567 โดยการดำเนินงานโดยนายอาทิตย์ อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการสถานศึกษากศน.อำเภอวังวิเศษปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอวังวิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร.อำเภอรัษฎา สกร.ตำบลหนองบัว ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มชั้นเรียนหลักสูตรการทำ Marbling Art สกร.ตำบลหนองปรือได้จัดรูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตร การทำยำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ 5 ชั่วโมง สกร.ตำบลเขาไพรได้จัดหลักสูตร การทำยาดมสมุนไพรจากเครื่องเทศในครัวเรือน ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านโลท่อม นายอาทิตย์ อินทรวิเศษ พร้อมด้วยข้าราชการครู และบรรณารักษ์เข้าร่วมประชุมประจำเดือน ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาสกร.จังหวัดตรัง ณ ห้องประชุมสกร.จังหวัดตรัง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน นางสาวเกตรา จันด้วง ครูสกร.ตำบลเขาไพรนำหนังสือสื่อนิตยสารไปหมุนเวียนบ้านหนังสือชุมชนร้านบีบีฟาร์ม บ้านเลขที่ 14 เมตร 2 ตำบลเขาไพร อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เพื่อส่งเสริมการอ่านให้แก่ลูกค้าที่มาใช้บริการและส่งเสริมการเรียนรู้ในชุมชนต่อไป เข้าร่วมประชุมโครงการพัฒนาบุคลากร และนักศึกษาสกร.ด้วยกระบวนการกีฬาต้านภัยยาเสพติดจังหวัดตรัง สกร.ตรังเกม กศน.ตำบลจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ณ โรงเรียนวัดควนเมา ตำบลควนเมา อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมประดิษฐ์กังหันลม กิจกรรมอ่านสนุกกับรถโมบาย กิจกรรมชวนน้องมาเล่านิทาน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านวันเด็กแห่งชาติ 2567 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลควนเมา อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง กิจกรรมประกอบด้วย ลูกโป่งแฟนซี เปิดปุ๊บลุ้นปั๊บ รับโชค DIY กระเป๋าผ้า ปั้นสร้างสรรค์ ตอบดีมีรางวัล โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากเชือกพลาสติก วันที่ 19 มกราคม 2567 รับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง สกร.ตำบลหนองบัว ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรอาหารเพื่อการค้า บุคลากรสกร.อำเภอรัษฎาเข้าร่วม โครงการพัฒนาบุคลากรด้านวินัย คุณธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา ณ โรงแรมเรือรัษฎา กลุ่มสนใจหลักสูตร ผ้าพิมพ์ลายสีธรรมชาติ Eco Printing 15 ชั่วโมง ณ บ้านเลขที่ 29/1 หมู่ที่ 9 ตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง โครงการค่ายส่งเสริมทักษะชีวิต เรียนรู้เพศวิถีสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด และการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจรประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ณ ศาลาประชาคมอำเภอรัษฎา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมและรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ